บริษัท CSP Food Supply จำกัด หรือ CSP Food เป็นผู้ดำเนินธุรกิจการแปรรูปเนื้อสัตว์ที่ได้มาตรฐานสากล และมีความปลอดภัยด้านอาหารหรือ Food Safety รวมถึงมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ สามารถที่จะตอบสนองความต้องการผู้ประกอบการในกลุ่ม Food Service HoReCa และ OEM ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดย CSP Food ได้ดำเนินธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ในการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการผลิตอาหารประเภท Ready to Cook และ Ready to Eat ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน เราให้ความสำคัญกับการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ โดยการคัดเลือกฟาร์มที่ได้มาตรฐาน GAP พร้อมตรวจสอบซ้ำถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์สุดท้าย เพื่อให้แน่ใจว่าปราศจากสารเร่งเนื้อแดง และยาปฏิชีวนะ ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคทั้งทางตรงและทางอ้อม เราเลือกใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart Factory ที่สามารถควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตอย่างเข้มงวด จนได้มาซึ่งมาตรฐานสากล GHP HACCP และเลขสารบบอาหาร อย.นอกจากนี้ CSP Food ยังให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ผ่านการขับเคลื่อนของทีมนักวิทยาศาสตร์การอาหารและนักวิจัยของบริษัท เพื่อให้สามารถรังสรรค์ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูป พร้อมตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและผู้บริโภคในวงกว้าง จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ ที่มีความหลากหลายครอบคลุมทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์พร้อมปรุง Ready to Cook และผลิตภัณฑ์พร้อมบริโภค Ready to Eat ที่มีให้เลือกทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ และเนื้อเป็ด เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้า เราสามารถปรับระบบการผลิตของเราให้มีความยืดหยุ่นสำหรับลูกค้าในกลุ่ม Food Service HoReCa และ OEM โดยลูกค้าสามารถรับคำปรึกษาจากทีมบุคลากรคุณภาพของ CSP Food ที่ผ่านการฝึกอบรมอย่างรอบด้าน อีกหนึ่งในฟันเฟืองแห่งความสำเร็จของเราคือ ความร่วมมือระหว่างองค์กรกับเหล่าพันธมิตรทางธุรกิจ ที่พร้อมจะเติบโตและพัฒนาองค์กรร่วมกัน เรามุ่งมั่นที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงการสร้างระบบธรรมาภิบาลที่ดีภายในองค์กร บริษัท CSP Food Supply จำกัด ผู้ผลิตเนื้อสัตว์แปรรูปที่ได้มาตรฐานสากล